นี่คือบ่อน้ำร้อน ที่สามารถลงไปเล่นได้นะครับ เป็นน้ำร้อนที่สูบเข้ามาจาก บ่อกลาง ธรรมชาตินะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่นี่เนี่ย ก็สบายตัวพอดีครับ ไม่ร้อนมาก นอนแช่สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ตรงนี้นะครับก็จะมีบ้านพัก ใกล้ๆกัน นะครับ ก็มีสองเตียง เป็นเป็น double bed นะครับ แต่ก็ขอนอนสามคนสี่คนพอได้ครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำร้อนบ่อใหญ่ครับ ที่ข้างหน้า จริงแล้วจะมี ถ้าไม่เป็นส่วนตัวแบบนี้นะครับ จะมีบ่อกลางอยู่ตรงตรงข้างนอกนู่นเลยครับบ่อกลางทุกคนก็สามารถที่จะไปใช้งานอ่าไปไปอาบได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยครับก็คือเตรียมไว้สำหรับ ทางลูกค้าที่มาพักห้องพัก นะครับ ทั้งในโซนของที่เป็นบังกะโลแล้วก็โซนของ ที่เป็นห้องพักนะครับ นี่ครับก็ไม่ลึกมากครับ เด็กๆเล่นได้ปลอดภัย นะครับ น้ำอุ่นกำลังดี ครับ ราคาห้องพักตรงนี้คืนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ที่เป็นห้อง โรงแรมข้างหลังนี่คืนละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็มาเบตงมาเบตงนะครับ ถ้าเราไม่ชอบนอนตามตึกตามในเมืองในเมืองก็ขับเข้ามาไม่ไกลฮะไม่ถึงสิบกิโล นะครับ มาพักที่บ่อน้ำร้อนรีสอร์ทแอนด์สปานะครับ โอเคครับ